งูลอดใต้ท้องรถนะคะ อันนี้ทะเบียนรถ
เบิ่งทะเบียน
ทะเบียนรถนะคะ งูยาวประมาณเท่าไหร่พี่
ประมาณ
ประมาณไม่มีที่วัด
80
งูอะไรคะ
งูลายลอก
งูอะไร
ภาษาบ้านอีสานก็รู้ว่ามีลอก อีสานเฮาเอิ้นลำอีลอก
อะไรนะ
ภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นลำอีลอกนะ
ลำอีลอกนะคะ
แต่ทางภาษาไทยเขาเอิ้นไปได้บ่ฮู้
โอ้คิดว่างูเห่าไม่ใช่ใช่ไหม โอ้โอเคโอเค โอเค งูลอดใต้ท้องรถค่ะ ทะเบียนกง8369นะคะ โอเคค่ะ แต่ไม่รู้ความยาว
ความยาวประมาณ80เซน
ประมาณ 80 นะคะ กู้ชีพบอกว่าประมาณ 80 เซนนะคะ โอเค เอาไปปล่อยธรรมชาตินะคะ เป็นกู้ชีพจากอบต.น้ำเขียวค่ะ